The Secrets of Little Home.
อลินผู้ไม่เคยกลัวเต้เลยนะคะไม่เคยกลัวใครเลย จะเข้าเหรอรอแป๊บนึงเจเล่นก่อนแป๊บนึงได้ไหม เต้เล่นด้วยน้องอยากเล่นด้วยน่ะ เล่นกับน้องหน่อยน้องอยากเล่นด้วย เล่นกับไอ้แสบหน่อยเร็ว เล่นกับอลินหน่อยอลินอยากเล่นด้วย เล่นกับน้องหน่อย เล่นกับน้องหน่อยเร็วน้องอยากเล่นด้วยเนี่ย ปีกว่าแล้วนะไม่เล่นกันอีก เล่นหน่อยเร็วเล่นกับน้องหน่อย เล่นกับเจแทนเล่นกับเจแทน แป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวพาให้ อ่าไม่เล่นไม่เล่น